สวัสดีครับผมชื่อฤทธิ์เรืองฤทธิ์ศิริพานิชนะครับเป็นตัวแทนจากภาคอีสานครับ ครับสำหรับความรู้สึกที่ได้เป็น8คนสุดท้ายของ The Star 6ครับก็ตอนแรกก็รู้สึกงงๆอะครับคือประมาณว่า ใน20คนที่เหลือคือประมาณว่า แต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วแบบว่า เราก็เรียกว่าไงก็ไม่ได้เก่งกว่าเขาเยอะหรือว่าเก่งน้อยกว่าเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราถูกคัดเลือกมาแล้วประกาศชื่อเราไปเนี่ยคือตอนแรกประกาศผู้ชายไปก่อนหน้าเรา4คนแล้วก็ ประกาศชื่อเราเป็นคนที่5แล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะผู้ชายมีเกิน5เหรอเอ้ยมีเกิน4คนเหรอปีนี้แล้วก็เป็นชื่อเราแล้วก็ดีใจแล้วก็ มึนๆงงๆทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนั้นก็เหมือนกับโลกหมุนๆลอยๆแบบเดินไม่ได้เลยครับตอนนั้น ก็ที่มาสมัคร The Star 6นะครับก็เพราะว่า คือเราก็ติดตามดูรายการ The Star 6เอ้ย The Star ทุกๆปีครับก็แล้วก็เห็นเขาแบบพี่รุ่นพี่ The Star ของเราเนี่ยแบบ ร้องบนเวทีแสดงนู่นทำนู่นทำนี่แล้วก็เห็นเขาแล้วเราก็อยากทำตามบ้างอยากเป็นแบบเขาบ้างอยากมีอัลบั้มอยากร้องเพลงอย่างเขาบ้างครับก็เลยลองมาสมัครดูแต่ว่าคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะติดเข้ามาถึงขนาดนี้ครับแต่ตอนนี้ติดเข้ามาแล้วก็จะพยายามทำเต็มที่ครับ ครับสำหรับไอดอลที่เป็นรุ่นพี่เดอะสตาร์นะครับก็คือพี่บี้ครับพี่บี้เดอะสตาร์ 3ครับ ก็ คือที่พี่บี้เป็นไอดอลของผมเนี่ยก็คือพี่บี้เขาเป็นคนที่สนุกสนานเป็นคนที่ร่าเริงสดใสร้องเพลงเพราะเต้นเก่ง สำหรับความคาดหวังนะครับก็คือ เราเนี่ยติดมาเป็น8คนสุดท้ายแล้วก็คือแค่นี้ผมว่ามันก็ มากพอสำหรับผมแล้วครับก็คือตอนนี้ก็หวังแค่ว่าคือผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ จะพยายามตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจเรียนที่สุดนะครับก็ ขอแค่อย่างเดียวคืออยากให้คนที่ดูเราทั้งในห้องส่งก็ทั้งบ้านเนี่ย ชอบเราชื่นชอบเราชื่นชมเราแค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ สำหรับแฟนๆนะครับก็ฝากเชียร์ผมแล้วก็เพื่อนๆอีกทั้ง7คนด้วยนะครับคือพวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่จะพยายามซ้อมจะพยายามตั้งใจเรียนจะพยายาม ฝึกฝนให้หนักนะครับแล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีๆแสดงโชว์ให้ดีๆแสดงคอนเสิร์ตให้ดีๆนะครับเพื่อแฟนๆทุกๆคนนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารของพวกเราทั้ง8คน The Star 6นะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ thestar.gmember.com นะครับ ขอบคุณครับ